คุณจะได้ยินคำขอโทษจากปากของเขาไหม สวัสดีค่ะ มาดูพลังงานไพ่วันนี้กันนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ มีคนที่เขาทำผิดต่อคุณ ทำไม่ดีกับคุณนะคะ แล้วก็ติดค้างคำขอโทษของคุณไว้อยู่อะนะคะ อ่า มาดูกันซิ เขาคนนั้นนะคะ จะมาขอโทษคุณไหมเนาะ คุณจะได้ยินคำขอโทษจากปากของเขาไหม เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แค่อ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆนะ มาดูกัน Justice มันเป็นสิ่งที่เขาควรจะต้องทำนะคะ อ่ะ คำขอโทษเนี่ยนะ โอ้โห แต่ยากนะ ไพ่บอกว่ายากมากนะ คนคนนี้นะคะ ดื้อนะ อีโก้เยอะ อืม ขอโทษใครไม่เป็น หนีปัญหาเก่งนะคะ ไม่กล้าเผชิญหน้านะ เออ นะ ดูเป็นคนที่แบบว่า ดื้อรั้นเอาแต่ใจไม่ฟังใคร อ่า แต่เขาก็คิดถึงคุณนะ คนคนนี้ อืม นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมานะ เหมือนกับว่าตัวเขาอะ ตั้งแต่เด็กจนโตอะ มีคนแบบคอยโอ๋เขาคอยตามใจเขาอะนะ ก็อาจจะแบบโดนสปอยมาเนาะ ก็เลยเสียนิสัยอะนะคะ เอาแต่ใจ ทำผิดก็ไม่ยอมรับผิดนะ อืม เคยตัวไปแล้วอะ แต่เขาอะคิดถึงคุณนะ เสียดายคุณด้วย จริงๆเขาก็รู้สึกผิดแหละนะคะ แต่ว่าคำว่าขอโทษเนี่ยพูดไม่เป็น เออ สะกดยังไงอะเนาะ ขอโทษ เออ สะกดยังไงสำหรับเขา เหมือนพูดไม่เป็น ไม่ถนัดในการพูดขอโทษนะ แต่ถนัดในการชิงหนีอะ เออ หนีความผิด หนีปัญหาอะ เนี่ยอะ นะ เนี่ย ถนัดในการหนีปัญหามากกว่า รู้ว่าปัญหามันมีนะ รู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่แก้ไขอะไรเป็นไหม ไม่เป็น เออ เป็นคนที่แบบแก้ไขปัญหาไม่เป็นนะ จัดการปัญหาไม่เป็น อืม เหมือนตัวเขาก็ ยังนะ ยัง คำขอโทษจากปากของเขาเนี่ย เป็นอะไรที่แบบยากมาก มันเป็นคำที่ยากมากนะ ถ้าตัวคุณอะนะคะ รอฟังคำขอโทษจากคนคนนี้อยู่อะเนาะ อืม บอกเลยว่ายากนะ มันเหมือนกับว่าเขาจะขอโทษคุณก็ต่อเมื่อตัวเขาอะยอมลดอัตราลดอีโก้ของตัวเขาลงมานะคะ อืม แต่ว่ามันจะมีอะไรอะที่ไปทำให้เขาลดอีโก้ของตัวเขาลงมาได้อะเนาะ นะ เหมือนตอนนี้ยังไม่มีอะไรเอาเขาลงมาได้นะคะ อยู่แบบอีโก้แบบสูงปรี๊ดเลย ยังเอาลงมาไม่ได้นะ อืม นะคะ แต่เหมือนไพ่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำมากที่สุดแหละ แต่เขากลับไม่ทำเนาะ นิ่งเฉย เมินเฉย เพิกเฉยนะคะ จริงๆนะ แค่เขา รู้ตัวว่าผิดอะเนาะ คือคนเราอะโดยปกติแล้วอะทำผิด รู้ตัวว่าผิดอะก็ต้องขอโทษถูกไหม ด้วยความแบบ ตามธรรมชาติอะเนาะ คนเราทำผิดก็ต้องขอโทษ แต่คนคนนี้เหมือนเขาพยายามฝืนไว้อะ พยายามแบบ แบบ เหมือนแบบ จะไม่ยอมรับอะเออ คือไม่ยอมรับอะว่าผิด แต่รู้ว่าตัวเองผิดนะ แต่ไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ยอมพูดมันออกมาสักทีนึง เหมือนกับว่าถ้าเขา <coughs> ถ้าเขามาพูดว่าเขาขอโทษคุณ มันทำให้เขาดูเหมือนแบบ เสียอำนาจในการควบคุม เออ มันเหมือนว่าทำให้เขาแบบ สูญเสียอำนาจในการ ควบคุมความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ทำให้เขาดูแบบ เสียฟอร์มอะไรประมาณนั้นน่ะ เออ นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบยอมหักไม่ยอมงอนะ อืม นั่นแหละ แต่ดูแล้วตัวเขาก็ ไม่ได้แฮปปี้หรอกนะคะ เนาะ เพราะว่า จริงๆแล้วตัวเขาอะก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ เสียดายความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากไปต่อกับคุณนะ อือฮะ แต่ว่ายังจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ อืม แล้วก็บางทีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ มีปมอะไรบางอย่าง ในใจของเขาด้วยนะคะ อือฮึ ซึ่งมันอาจจะเป็นปมอะไรก็ไม่รู้แหละนะ ของตัวเขาอะ มันอาจจะเป็น ปมอะไรบางอย่างที่เขาเคยเจอในอดีต นะ เขาอาจจะเคยเจอเรื่องราวเจออะไรมา แล้วมันก็เลยทำให้เขาเหมือนแบบฝังใจอะ เออ แล้วเขาก็อาจจะคิดว่าแบบเขาจะต้องแบบ ไม่ยอม ไม่ยอมง้อใคร ไม่ยอมขอโทษใครง่ายๆอะไรประมาณนั้น ซึ่งบางทีอะมันก็คนละคนกันนะเนาะ คือในอดีตเขาอาจจะเจอใครทำอะไรไม่ดีกับเขามา ซึ่งไม่ใช่คุณนะถูกไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็จำฝังใจอะเนาะ อ่ะ ทีเนี้ยมันไม่ใช่แล้วอะ คนในอดีตของเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ แต่ตอนเนี้ยคนที่มีประเด็นกับเขาอยู่อะคือคุณนะ เออ แต่เขาก็ยังฝังใจอะไรของเขาอยู่ก็ไม่รู้นะคะ ยังไม่ยอมลืมอดีตอะไรก็ไม่รู้นะของเขา มันก็เลยกลายเป็นปมที่มันฝังใจเขาอยู่อะนะคะ แล้วเขาก็เลยพยายามที่จะแบบ แบบห้ามตัวเองฝืนตัวเอง พยายามที่จะ ทำเหมือนเป็นเข้มแข็งอะแต่มันเป็นการใช้ความเข้มแข็งในทางที่ผิดอะเออ คือถ้าเป็นคนที่เขาแบบ มีความเข้มแข็งในจิตใจจริงๆนะ คนที่แบบว่าจิตใจเข้มแข็งอะเขาทำผิดเขาจะยอมรับผิด ทำผิดเขาจะพูดขอโทษนะ เขาจะ ไม่ดื้อจะไม่อีโก้เยอะอะไรแบบนี้นะคะอือฮึ <coughs> อ่ะก็ประมาณนี้แหละเนาะ ปล่อยเขาไปนะคะเขาอยากดื้อก็ปล่อยเขาไปเนาะเขาอยากอยู่กับอีโก้ของเขาก็ปล่อยเขาไป <laughs> นะคะถ้าเขาไม่ได้อยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆอะเนาะก็ปล่อยให้เขานอนกอดอีโก้ของเขาไปนะคะเพราะว่ามันเป็นปัญหาของเขาแล้วนะไม่ใช่ปัญหาของคุณนะคะ แล้วก็ <laughs> บางท่านอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้มีอีโก้ค่ะเขามีอีนั่นอะไรแบบเนี้ยนะเออ อ่ะก็แล้วแต่เนาะนะคะว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือมันเป็นปัญหาที่ตัวเขาเองนั่นแหละนะคะที่เขาจะต้องไปจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็จัดการกระบวนการทางความคิดของเขานะคะบางทีอ่ะตัวเขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่นะแต่ว่านิสัยยังเด็กอยู่ เนี่ยดูเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ดูเหมือนจะเป็นคนมีความคิดดูเหมือนจะเป็นคนมีเหตุผลแต่ หมายเหตุว่าแค่ดูเหมือนนะคะ แต่นิสัยอะยังเด็กอยู่นะยังไม่เป็นผู้ใหญ่เลยยังไม่ได้มีวุฒิภาวะเลยนะคะโอเคอ่ะพลังงานก็ประมาณนี้แหละ นะ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะคะโอเคพลังงานวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ